มัลลี่
อุ้ยว่าไงแก
ฉันมีข่าวดีมาบอกหล่อน
อะไรอ่ะ
หลัวฉันน่ะหลัวฉัน
ทำไมทำไม
เขาจะซื้อบ้านซื้อคอนโดให้ฉันละแก
จริงปุ่ะนี่
เขาอยากอยู่กับฉัน
จริงเหรอ
ใช่ช่วยเลือกหน่อยสิทำเลอะ
อู้ได้เลยได้เลย
อยากได้แถวในเมือง
อุ้ยแถวไหนอะดูไว้อะ
ในเมืองอะหลัวฉันเป็นสายฝอ
เจ้ยด
หล่อนีคิดว่าตรงไหนดีอะ
แถวไหนเหรออืมก็
อืม ช่วยเลือกหน่อยสิ
แถวปากเกร็ดดีไหมอะ
โอ้ยปากเกร็ดมันอยู่ตรงไหนอะ
อุ้ยตรงเซ็นทรัลไงตรงเมเจอร์อะ
เอองั้นเดี๋ยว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 ช่วยเลือกหน่อยแบบในนี้ในนี้มันมีเยอะเนาะเดี๋ยวช่วยกันเลือกช่วยกันเลือก
ได้ได้ได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเอามาเลยเอามาเลย อันไหนอะ
โอเคเนี่ย ตรงแจ้งวัฒนะก็มีนะแก
อืมมันมันชื่อคอนโดอะไรอะคลิกเข้าไปเลยคลิกไปเลยดูข้อมูลก่อน
เออเออเดี๋ยวฉันดูก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ชื่อคอนโด Family Complex อยู่ซอยอินทามระ ยี่สิบเก้า พื้นที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ ตารางเมตร อยู่ชั้น สิบสอง แหละแก ชั้นสูงด้วยแหละ วิวน่าจะดีอยู่นะแกว่าไหม แถมยังใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานควาย เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกนะ ห้องก็สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย และเขายังบอกอีกนะว่า ขายถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้ด้วยนะ หลัวฉันน่ะให้งบมาตั้งสี่ล้านนะแก
อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงแกเนี่ยคอนโดเดี๋ยวนี้ตากสินเนี่ย
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่เนี่ยทำเลดีด้วยอยู่อยู่ใกล้ไอคอนสยามอ่ะ
ว้ายตายแล้วทำเลของฉันเลย
พื้นที่ใหญ่นะ พื้นที่ใหญ่ด้วยนะดูดิเป็นห้องมุม
พื้นที่เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่
หกสิบห้าตารางเมตรแน่
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูชั้นก่อนแป๊บ
ห้องใหญ่มากเลยนะถ้างานหน้า
อืมดูชั้นก่อนอยู่
เออ
อยู่ชั้นสิบสองเอแก
เฮ้ยทำไมมันต้องมีเอด้วยวะ
อ๋อคืออย่างนี้
ไม่เข้าใจอ่ะ
ฝรั่งเขาถือว่าเออเลขสิบสามอ่ะมันเป็นเลขที่ไม่มงคลเลขสิบสองเขาเลยเขียนแทนเลขสิบสาม
อ๋อ ตายแล้ววาลีตั้งแต่ฉันอยู่กับแกมาเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าฉลาดมาก
ฉลาดไหมฉลาดไหม ฉลาดไหมในโครงการเขาบอกว่าขายทั้งสี่ล้านห้าแต่ว่าเขาขายแค่สี่ล้าน
อ๋อวิวดีใช่ไหม
ขายขาดทุนใช่ใช่ใช่แถมเขาบอกเอ้ย ตกแต่งทั้งห้องด้วยนะ built-in ด้วย
โอ้ตายแล้ว
น่าจะหมดหลายแสนอยู่นะดูมันสวยด้วยนะเห็นไหม
โอ้ยเสนอแบบหลัวฉันได้เลยนะแบบเนี้ย
ได้เลยราคาเท่ากับที่แกตั้งไว้เลยไม่ใช่หรอ
อืม อืมอืมแล้วมันอยู่ใกล้ไอคอนสยามแล้วมันอยู่ใกล้อะไรอีกมีห้องมีห้างไหมเผื่อจะไปซื้อของ
อ๋อ เรื่องการเดินทางนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ
อ๋อมีทุ่ง บี ที เอส อะไรอ่ะ
ใกล้ บีที เอส วงเวียนใหญ่
อ๋อแต่แล้วห้างอะไรอ่ะใกล้โรบินสันลาดย่าไหม
โรบินสันโรบินสันลาดย่าบ้าบอ
อ้ายใกล้ใกล้ถ้าอย่างนั้นแบบปังมากเลยแก
ไปช้อปปิ้งกัน
ใช่พาหลัวเลยแล้วก็ วิวดีขนาดเนี้ย
อืมดีกัน
มองลงไปข้างล่างก็เห็นฝอใช่ไหม
ใช่แล้วก็คุณผู้ชาย
อ๋อ full of ฝอเลยเฮ้ยมาลี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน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 
อุ้ยอะไรอีกเหรอหล่อนเนี่ยชักช้าเดี๋ยวคนอื่นก็ซื้อตัดหน้าฉันไม่หมดหรอก
นี่แกคิดว่าผัวแกมีตังค์คนเดียวซื้อให้แกคนเดียวเหรอ
ว้ายคืออะไรอ่ะ
ผัวฉันก็จะซื้อบ้านให้ด้วย
อ้าวจริงเหรอ
อืมเขาอยากได้ทาวน์เฮาส์เขาอยากได้ทาวน์เฮาส์
ว้ายสุดปัง อ้าวเหรอฉันนึกว่าเป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหม
อ๋อใช่เขาจะได้ทาวน์เฮาส์แต่ว่าเขาขอแบบว่า ไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องทำเพิ่มพร้อมอยู่เลย
อ๋อได้ได้ได้โอ้ยแกก็โชคดีเนอะ
ราคาประมาณไม่เกินสองล้านนะของนั้น
โอ้โชคดีมากเลยเดี๋ยวฉันช่วยดูตะกี้เราแบบ
ได้
หล่อนช่วยจะดูแล้วเดี๋ยวช่วยเลือกนี่นี่ไงนี่ไง
ขอเลิศ ขอเลิศนะแก
แกเนี่ยเนี่ยอยู่ในงบที่แบบหลัวเราจะซื้อให้ด้วยอ๋อเนี่ย เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้าน เค ซี Cluster อยู่รามอินทราเจ็ดนี่เอง พื้นที่ สิบหก ตารางวา บ้านหลังนี้นะแก ภายในเนี่ยสวยเลิศสแมนตันเลยแก สภาพแบบนี้สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะเนี่ย อยู่ในซอยไทยราชสี่สิบเอ็ดนี่เอง หรือว่าซอยไทยรามันนะแก โอ้ยซอยนี้นะ ของกินเพียบเลยอะหล่อน ดูซิ แต่งสวยขนาดเนี้ย บ้านก็อยู่ต้นๆของโครงการนั่นเอง แต่ขายเพียงแค่ล้านสองเท่านั้นน่ะ งบล้านต้นๆหาสภาพดีแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วล่ะหล่อน
อืมฉันก็ดูมาหลายหลังนะแถวเนี้ยราคาประมาณนี้แต่ว่ามันต้องซ่อมอะแกแต่ถึงว่าแหละผัวฉันรวยไงเขาไม่อยากจะต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยต้องซ่อมอะไรเงี้ย
แหมดูออกหรอกโอ้โหหลวนรวยจริงๆนี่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 ฉันเจอแล้วอีกหลังนึงเนี่ยเหมาะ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 โอเคเนี่ยหลังนี้ก็น่าสนใจนะ
อืม ไหนอะ เออสวยเหมือนกันนะ
เป็นทาวน์โฮมสองชั้น หมู่บ้านเดอะคัลเลอร์รังสิตลำลูกกาคลองสี่พื้นที่ สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวานะแก บ้านหลังเนี้ยน่ะยังดูสภาพเหมือนบ้านใหม่อยู่เลยอะแถมยังมีสาธารณูปโภคครบครันด้วยนะแก ทั้งยามรักษาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยสระว่ายน้ำมีกล้องวงจรปิดและที่สำคัญนะยังใกล้กับบิ๊กซีคลองสี่อีกแหละและยังใกล้กับตลาด เอ ซี โอ้ยหาก็กินง่ายไม่ยากเลยแต่ดูนี่สิเขาบอกว่ารับประกันเลยว่าขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการอีกด้วยแกอุ้ยนี่เลิศสุดเขาบอกว่าราคาตลาดอยู่ที่ล้านหกแต่เขาขายแค่ล้านสี่เท่านั้นแกโอ้ยปังเฮ้ยนี่มอลลี่ดูรายการนี้สิ
ไหนตรงไหนอ่ะ
นี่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 เห็นเขาบอกว่ายอมเจ้าของยอมขายขาดทุนตั้งสามแสน
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่วิน่าสนใจลองเข้าไปดูหน่อยสิ
อืมไหนไหนดูดูดูก่อน
เนี่ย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 ดูซิดูซิทาวน์โฮมสองชั้นหมู่บ้านเดอะคอนเน็กสิบสี่ถนนสงประภาพื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวาแกแถมเป็นบ้านหลังมุมอีกต่างหาก การเดินทางก็สะดวกนะเพราะใกล้ บี ที เอส สถานีดอนเมืองอะแกใกล้ห้างโรบินสันใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีสมานนะแกแต่ฉันชอบตรงที่ว่าเจ้าของยอมขายขาดทุนตั้งสามแสนนะหล่อนนี่หล่อนเห็นเขาบอกว่าเขาซื้อมาราคาสองล้านเก้าเนี่ยตกแต่งต่อเติมไปตั้งแสนกว่าบาทนะแต่ขายราคาเพียงแค่สองล้านเจ็ดเท่านั้นเองโอ้ยถูกเวอร์
ก็ตอนแรกนะฉันก็ตั้งงบไว้ราคาไม่เกินสองล้านนะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดผัวคนนี้เขาไม่ซื้อให้ฉันก็จะให้ผัวอีกคนหนึ่งฉันซื้อให้เพราะว่าฉันจะสวยเลือกได้
ว้ายมาลี ตั้งแต่คบกันมาเนี่ยฉันรู้ว่าหล่อนสวย
สวยแน่นอนอยู่แล้วจ้า
อืมโดนแคร์ใช่ไหม
โดนแคร์ไม่แคร์เลยเพราะว่าฉันมีผัวอีกคนหนึ่งที่จะรอซื้อให้ฉันอยู่แล้ว
โอ้เลิศอ่ะ
เออว่าแต่ว่าแกไปหา ข้อมูลทรัพย์ราคาถูกๆนี่จากที่ไหนอ่ะ
อ๋อง่ายมากเลยชาญและฉลาด
เนี่ย
ฉันฉันก็แบบเข้าไปในช่องเนี้ยไงช่องเนี้ยไงช่องเนี้ย
ช่องอะไรอ่ะ
ช่อง YouTube นะแล้วพิมพ์คำว่า Love Thai Home จำได้ไหมคะ
เออ อ๋อ จำได้จ้า
เออ Love Thai Home หลอดมีหลัวกี่คนหลอดบอกหลัวเลยเลยว่า Love Thai Home
โอเค
เรา search เลยครับมันจะมีแบบ ทรัพย์ถูกๆเยอะแยะมากมายเลย
อุ้ยดีเลยอ่ะ
นั่นแหละ ให้หลัวหล่อนเลือกให้นะ
แนะนำฉันด้วยนะเวลาเจอ
แน่นอนจ้ะสักสิบหล่อนก็แบบให้หลัวหล่อน
โอเคเลย
ไปเลย สิบหลังนะ
สวยมาก โอเคลูซี่งั้นงั้นเราเข้าไปดูกันเลยมาเผื่อจะเจอทรัพย์ราคาถูกๆนะ
ใช่สิคะมอลลี่เอาเลย
งานไปเลย เฮ้ย แน่นอนไปเลยจา
search search เลย้ค่ะ search เลยด่วน
ขายคอนโดสตูดิโอโซนซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสอง พื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางเมตร อยู่ชั้น สี่
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด ร้านเสริมสวย ร้านซักรีด มีลานจอดรถ แฟมิลี่มาร์ท ใกล้โรงพยาบาลลาดพร้าว ใกล้บิ๊กซีลาดพร้าว ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ที่สำคัญที่สุดก็คือขายถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท แต่เราขายเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น
น่าสนใจนี่เพราะถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้ถ้ารถไฟฟ้าเสร็จราคานี้คงไม่มีอีกแล้วคอนโดย่านลาดพร้าวขายราคาเพียงแค่หกแสนกว่าๆณปัจจุบันนี้คงหายากแล้วล่ะนี่ถ้าใครต้องการคอนโดแนวรถไฟฟ้าพูดได้คำเดียวว่าต้องรีบไปซื้อแล้วจ้า
ขายคอนโดแฟมิลี่คอมเพล็กซ์ซอยอินธรรมระ ยี่สิบเก้า พื้นที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ ตารางเมตร อยู่ชั้น สิบสอง
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสะพานควาย ใกล้ทางด่วนดินแดง ใกล้ตลาดนัดจตุจักร ใกล้บิ๊กซีสะพานควาย ห้องสภาพดีพร้อมอยู่ ที่สำคัญขายถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท แต่เราขายเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น
คอนโดใจกลางเมืองแต่ขายราคาไม่ถึงล้านหายากแล้วนะครับนี่ถ้าใครทำงานในเมืองแล้วตั้งงบประมาณไว้ในการซื้อคอนโดไม่ถึงล้านไม่ต้องคิดมากนี่คือคำตอบที่ใช่เลย
ขายคอนโด เอ็ม ที Resident คลองหลวง ถนนบางชันคลองหลวง พื้นที่ สามสิบสามจุดสี่สอง ตารางเมตร อยู่ชั้น ห้า
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ห้องนี้เป็นห้องใหม่ เจ้าของไม่เคยเข้าอยู่เลย แถมเฟอร์นิเจอร์ครบ และแอร์อีกสองเครื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด เข้าออกด้วยคีย์การ์ด มีฟิตเนส สระว่ายน้ำ ใกล้มอธรรมศาสตร์ มกรุงเทพรังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ห่างจากเชอรี่มอลล์แค่ หนึ่งร้อย เมตร ที่สำคัญ ขายต่ำกว่าราคาประเมิน และขายต่ำกว่าราคาของโครงการ เจ้าของยอมขายขาดทุน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสน บาทเท่านั้น
น่าสนใจนี่เพราะเจ้าของยอมขายขาดทุนและเป็นห้องใหม่ไม่เคยมีใครเข้าอยู่และแถมเฟอร์พร้อมแอร์สองเครื่องเรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนี่จะซื้อห้องของโครงการรวมเฟอร์ด้วยน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านแปดประหยัดไปตั้งสองแสนกว่าบาทเป็นผมถ้าคิดจะซื้อคอนโดโครงการนี้ผมว่าห้องนี้คุ้มสุดๆแล้วจ้า
ขายพัมคอนโดปาร์ครังสิตเฟสสาม ถนนพหลโยธินปทุมธานี พื้นที่ ห้าสิบสาม จุดหนึ่งสี่ ตารางเมตร อยู่ชั้น ห้า
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
แถมเฟอร์นิเจอร์ครบและแอร์อีก สาม เครื่อง ใกล้วิวสระว่ายน้ำ มีสนามแบด มีลู่จ็อกกิ้ง ใกล้มอกรุงเทพเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตร ใกล้ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ใกล้โทเว ใกล้สนามบินดอนเมือง ที่สำคัญ ขายถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ สองล้านสองแสนบาทเท่านั้น
โอ้โหขายถูกจริงๆนั่นเนี่ยนี่ถ้าใครมีลูกมีหลานเรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพสาขารังสิตหรือทำงานย่านนั้นผมว่าถ้าซื้อเก็บไว้มันก็กำไรตั้งแต่ซื้อแล้วเพราะขายต่ำกว่าราคาตลาดตั้ง สามแสน อยู่ไปสัก สี่ห้า ปีรับประกันได้เลยว่าขายยังไงก็ไม่ขาดทุนแน่นอนเลยนะครับ
ขายคอนโดเดอะนิตตากสิน ถนนอินทรพิทักษ์ พื้นที่ หกสิบห้าจุดเก้าห้า ตารางเมตร อยู่ชั้น สิบสอง เอ
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ห้องนี้เป็นห้องมุม แถมเฟอร์นิเจอร์ built-in ใกล้ห้างโรบินสันลาดย่า สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ ไอคอนสยาม มีสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ห้องนี้ขายถูกที่สุดในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ สี่ล้านบาทเท่านั้น
โอ้แม่เจ้าทำไมขายถูกขนาดนี้แถมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งห้องทำเลก็ดีใกล้สถานี บี ที เอส วงเวียนใหญ่ใกล้ห้างดังๆอีกตั้งหลายห้างแต่ที่ผมชอบก็คือเป็นห้องมุมเห็นวิวทั้งสองด้านแถมขายต่ำกว่าราคาตลาดตั้ง ห้าแสน ถ้าใครต้องการคอนโดแถวนั้นบอกได้คำเดียวเลยว่าต้องซื้อต้องซื้อ
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านชุติมาเฟสสอง ซอยมังกรขันดีสี่ ถนนเทพารักษ์ พื้นที่ สิบแปด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้มีการต่อเติมโรงรถและครัวหลังบ้าน ใกล้ตลาด ใกล้ทางด่วน วงแหวนกาญจนาภิเษก แต่จุดเด่นจริงๆก็คือเรื่องของราคา
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้น รับประกันเลยว่าในโครงการนี้ไม่มีใครกล้าขายราคานี้อีกแน่นอน
จริงหรือนี่มีบ้านราคาถูกแบบนี้ด้วยเหรอแถมต่อเติมหน้าบ้านและต่อเติมครัวแล้วด้วยดูจากรูปแล้วภายในก็โอเคแต่ที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องของราคานานๆจะเห็นบ้านขายราคาล้านนิดๆแบบนี้หายากจริงๆนั่นเนี่ย
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านเคซีคัตเตอร์ รามอินทราเจ็ด ถนนหทัยราษฎร์สี่สิบเอ็ด ซอยไทยรามัน พื้นที่ สิบหก ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้ภายในสภาพนางฟ้า ตั้งอยู่ต้นโครงการ ถนนในหมู่บ้านกว้างมาก ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนจตุโชติ ปากซอยหมู่บ้านมีเซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้ตลาดมารวย ใกล้ตลาดเคซีหทัยราษฎร์ ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเพียบ แต่จุดเด่นจริงๆของเราก็คือเรื่องของราคา
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสน บาทเท่านั้น
ยอมรับเลยว่าบ้านหลังนี้สภาพภายในระดับนางฟ้าจริงๆพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยบ้านก็อยู่ต้นต้นโครงการของกินเพียบแถมขายราคาถูกอีกต่างหากถ้าใครต้องการบ้านในย่านนี้ผมแนะนำได้เลยว่าหลังนี้ใช่เลย
ขายบ้านทาวน์เฮาส์หมู่บ้านบดินทร์รักษาสี่ ซอยคูบอน ยี่สิบเจ็ด แยก ยี่สิบห้า พื้นที่ ยี่สิบ ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้มีการรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ภายในสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ใกล้ตลาด ใกล้โลตัส ใกล้มินิบิ๊กซี ใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์ ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีคูบอน ขายก็ถูก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน บาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสน บาทเท่านั้น
ดูจากสภาพภายในแล้วบ้านหลังนี้ก็พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเรื่องของกินก็ไม่ต้องห่วงเพราะอยู่ใกล้ตลาดและใกล้มินิมาร์ทอีกหลายแห่งการเดินทางก็สะดวกเพราะใกล้แนวรถไฟฟ้าและวงแหวนกาญจนาภิเษกแถมยังขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้ถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้บอกได้เลยว่าน่าเสียดายจริงๆ
ขายบ้านทาวน์โฮมสองชั้นหมู่บ้านเดอะคัลเลอร์รังสิตลำลูกกาคลองสี่พื้นที่ สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นแถมแอร์ให้อีกสามเครื่องมีระบบสาธารณูปโภคครบครันทั้งสโมสรสระว่ายน้ำกล้องวงจรปิดยามรักษาการใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวใกล้ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกใกล้บิ๊กซีคลองสี่ตลาด เอ ซี แต่จุดเด่นของรายการนี้ก็คือเรื่องของราคารับประกันเลยว่าขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน บาทแต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสน บาทเท่านั้น
อืมโครงการก็ดีบ้านก็ใหม่สาธารณูปโภคครบครันขนาดนี้แต่ขายเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านโอ้แม่เจ้าไม่อยากจะเชื่อเลยผมบอกได้เลยว่าราคาเพียงเท่านี้รับประกันเลยว่าหาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะ
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นหมู่บ้านพฤกษาเจ็ดสิบเอ็ดซอยวัดไผ่ฟ้าถนนกรุงเทพปทุมธานีพื้นที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้ต่อเติมทั้งด้านหน้าและด้านหลังภายในพูดได้คำเดียวเลยว่าดีมากๆพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยถ้าชอบราคาต่อรองได้นิดหน่อยใกล้ตลาดอเวกใกล้ร้านอาหารอีกหลายแห่งที่สำคัญเจ้าของอยากขายด่วน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทแต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น
ดูจากรูปแล้วบ้านหลังนี้สวยทั้งภายในและภายนอกเป็นอีกหลังที่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยและก็ยังใกล้กับร้านอาหารอร่อยตั้งหลายร้านที่สำคัญขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการถ้าใครอยากซื้อบ้านในย่านนี้ถูกและดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วจ้า
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านบัวทองธานีปาร์ค ถนนกาญจนาภิเษกพื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
เป็นบ้านหลังริม ต่อเติมโรงรถ บ้านสภาพดี ถนนในหมู่บ้านกว้างมาก ใกล้ตลาดบางบัวทอง ตลาดสมบัติบุรี ห้างบิ๊กซี เซ็นทรัลเวสเกต ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ขายถูกมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น
ชอบรายการนี้เพราะเป็นบ้านหลังริมบ้านโปร่งโล่งสบายถนนในหมู่บ้านก็กว้างมากหาของกินไม่ยากเพราะใกล้ตลาดและใกล้ห้างดังๆอีกหลายแห่งเหมือนกันทำเลก็ดีใกล้รถไฟฟ้าบ้านเนื้อที่มากขนาดนี้แต่ขายเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทน่าสนใจเหมือนกันนั่นเนี่ย
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านโนโววิล ลำลูกกาคลองสอง พื้นที่ ยี่สิบจุดสี่ ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่ เจ้าของไม่เคยเข้าอยู่เลย ใกล้ บี ที เอส สถานีคูคต ใกล้เซียรังสิต ตลาดสี่มุมเมือง แมคโคร บิ๊กซี โลตัส ที่สำคัญ ขายถูกมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ๆ ราคาตลาดอยู่ที่ สองล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น
โอ้โหขายถูกจริงๆนั่นนี่บ้านก็ใหม่เจ้าของก็ไม่เคยเข้าอยู่การเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกเพราะใกล้ทั้งทางด่วนและ บี ที เอส และยังใกล้ห้างดังๆอีกหลายแห่งผมว่าหลังนี้ก็เป็นอีกหลังที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย
ขายคอนโดแฮปปี้คอนโดลาดพร้าวร้อยหนึ่งพื้นที่ สามสิบสี่ ตารางเมตร อยู่ชั้น ห้า ตึก อี
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ห้องนี้ตกแต่งพร้อมอยู่แถมเฟอร์นิเจอร์และแอร์ทั้งห้อง เรียกได้เลยว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ร้านอาหาร ในโครงการนี้มีห้างแม็กแวลู เอ็ม เค และสตาร์บัค และใกล้ตลาดสดนครไทย ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิ แมคโคร บิ๊กซี ที่สำคัญขายถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทเท่านั้น
ยอมรับได้เลยว่าขายถูกจริงๆเรื่องของกินก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะซอยนี้ของกินเพียบแถมยังใกล้แนวรถไฟฟ้าและทางด่วนแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคอนโดนี้คือนอกจากในเรื่องราคาแล้วมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในคอนโดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแค่ลงมาจากคอนโดก็สามารถซื้อของกินไปกินบนคอนโดได้เลยถูกแบบนี้สะดวกแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วจ้า
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านชื่นกมลเจ็ด ถนนพญาสุเรน สามสิบสาม พื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้ทาสีใหม่ทั้งหลัง ใกล้แมคโคร ใกล้แฟชั่นไอแลนด์ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีรามอินทราร้อยเก้า ใกล้สวนสยาม ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกบางนาบางปะอิน ถ้าชอบราคาต่อรองได้
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สองล้านสี่แสน บาท แต่เราขายเพียงแค่ สองล้านสามแสน บาทเท่านั้น
ยอมรับว่าทำเลบ้านหลังนี้ดีจริงๆเพราะใกล้กับแนวรถไฟฟ้าและทางด่วนและยังใกล้ห้างดังๆอีกตั้งหลายแห่งถ้าสนใจราคายังต่อรองได้อีกก็เป็นอีกรายการที่น่าสนใจนะครับ
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านเดอะคัลเลอร์วงแหวนรามอินทราสอง สุเหร่าคลองหนึ่งซอยสิบห้า พื้นที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์ ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกบางนาบางปะอิน บ้านสภาพใหม่มาก ขายถูกกว่าราคาของโครงการ เพราะเจ้าของยอมขายขาดทุน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สองล้านหกแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ สองล้านสามแสนบาทเท่านั้น
โอ้แม่เจ้าเจ้าของยอมขายขาดทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบ้านก็ยังใหม่อยู่เลยนี่ถ้าใครอยากหาบ้านใหม่ๆสักหลังในย่านนี้ผมขอแนะนำเลยว่ามาซื้อหลังนี้ดีกว่านะครับเพราะเซฟเงินไปตั้งหลายแสนมีไม่บ่อยหรอกนะที่เจ้าของยอมขายขาดทุนขนาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าซื้อหลังนี้ก็ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วนะครับ
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านเดอะคอนเน็กสิบสี่ ถนนสงประภา พื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุม ต่อเติมหน้าบ้านและหลังบ้าน ภายในสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ใกล้ทางด่วนโทเว ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมือง ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีสมาน ใกล้ห้างโรบินสัน ที่สำคัญที่สุด เจ้าของยอมขายขาดทุน สามแสน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้น
โอ้โหเจ้าของยอมขายขาดทุนตั้งสามแสนเลยเลยเนี่ยบ้านยังดูใหม่อยู่เลยและเป็นบ้านหลังมุมอีกต่างหากทำเลก็ดีใกล้ทั้งรถไฟฟ้าและทางด่วนเข้าเมืองก็ไม่ลำบากแต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องราคาถ้าใครคิดจะซื้อบ้านในย่านนี้ต้องรีบซื้อเลยละจ้า
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สี่ชั้น หมู่บ้านควีนเพสสอง ซอยวชิรธรรมสาธิตแปด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง พื้นที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ใกล้ห้างร้อยหนึ่งเดอะเติร์ดเพจใกล้ท็อปเดลี่ ใกล้ บี ที เอส สถานีปุณณวิถี ใกล้ทางด่วนสุขุมวิท หกสิบสอง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของราคา เพราะขายถูกมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ๆราคาตลาดอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้น
พูดถึงทำเลบ้านทาวน์เฮาส์สี่ชั้นในย่านสุขุมวิทที่ขายราคาไม่ถึงสี่ล้านผมพูดได้เลยว่าหายากมากๆห่างจากสถานีรถไฟฟ้าเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นผมว่าถ้าใครอยากได้บ้านที่ใกล้แนวรถไฟฟ้าเส้นสุขุมวิทคงต้องรีบไปดูด่วนๆเลยจ้า
ขายบ้านทาวน์เฮาส์สามชั้น ซอยสาธุประดิษฐ์ สิบห้า แยก หก พื้นที่ สิบเก้า ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้ทำเลดีมากๆ เพราะอยู่ใจกลางเมือง ใกล้เซ็นทรัลพระรามสาม ใกล้ บี อาร์ ที ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนสาธุประดิษฐ์ ใกล้โลตัสพระรามสาม ตลาดรุ่งเจริญ ตลาดสะพานสาม เข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนสาธุประดิษฐ์ สิบห้า และถนนนาราธิวาส ยี่สิบสอง ขายราคาถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนบาท แต่เราขายเพียงแค่ ห้าล้านบาทเท่านั้น และราคายังต่อรองได้อีกนิดหน่อย
ยอมรับเลยว่าทำเลหลังนี้ดีจริงๆเพราะสามารถทะลุออกได้ทั้งถนนสาธุประดิษฐ์และถนนนราธิวาสซึ่งการที่จะหาบ้านสักหลังใจกลางเมืองในราคาขนาดนี้หายากมากแล้วแถมราคายังต่อรองได้อีกต่างหากถ้าใครต้องการหาบ้านย่านใจกลางเมืองสักหลังพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ
ขายบ้านทาวน์โฮม สี่ ชั้น สอง คูหา หมู่บ้านนครินทร์ถนนศรีนครินทร์ สี่สิบ ซอยสุภาพงษ์ สาม แยก แปด พื้นที่ ห้าสิบสองจุดสี่ ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในตกแต่งสวยมาก เหมาะแก่การทำออฟฟิศ พื้นที่ใช้สอยรวมกันเยอะมากๆ ตรงข้ามกับซีคอนสแควร์ ใกล้พาราไดซ์ ใกล้แนวรถไฟฟ้า สายสีเหลือง สถานีสวนหลวงรเก้า ใกล้ตลาดนัดรถไฟ ใกล้สวนหลวงรเก้า ที่สำคัญคือขายถูกจริงๆ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ สิบสองล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
อืมขายถูกจริงๆนั่นนี่พื้นที่ก็ใหญ่ตั้งห้าสิบสองตารางวาทำเลก็ดีเพราะอยู่ตรงข้ามกับห้างซีคอนและห้างพาราไดซ์ใกล้ตลาดนัดรถไฟใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีสวนหลวงรเก้าภายในก็ตกแต่งสวยนี่ถ้าใครคิดจะทำโฮมออฟฟิศผมขอแนะนำเลยว่าให้ลองแวะมาดูที่นี่และจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะคะ